กล้องวงจรปิดของไวท์เฮ้าส์รีสอร์ทอพาร์ทเมนต์กลางเมืองนครราชสีมา บันทึกภาพชายวัย 25-35 ปี ผิวขาว สูงประมาณ 165 ถึง 170 เซนติเมตร ไว้ผมรองทรง ก่อเหตุลักทรัพย์โทรทัศน์ LED ขนาด 32 นิ้ว 1 เครื่อง ก่อนหลบหนีไปอย่างลอยนวล นางสาววราภรณ์ เชื้อฉ่ำหลวง เจ้าของรีสอร์ทเล่าว่า ชายคนดังกล่าวทำทีเข้ามาในคราบของลูกค้า ขอเช่าห้องพักในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมา จึงตายใจไม่ได้ขอตรวจสอบบัตรประชาชน ซึ่งในแต่ละครั้งจะมาพัก 2-3 วัน ล่าสุดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มาขอเปิดห้องพักอีกครั้ง ก่อนจะฉวยโอกาสลักทรัพย์ไป เบื้องต้นได้เข้าแจ้งความกับตำรวจ สภ.เมืองนครราชสีมา ให้ติดตามคนร้ายรายนี้แล้ว คาดว่าน่าจะเป็นคนมาจากที่อื่น ทั้งนี้หากใครพบเห็นสามารถแจ้งได้ที่ สภ.เมืองนครราชสีมา หมายเลขโทรศัพท์ 044-242056